อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อ อ่ามื้อนี้ลุงโบกับพ่อมาเบิ่งการทำมาหากินอีกมื้อนึงละพี่น้องอ่ามื้อนี้คนค่อนข้างมาหากินน้อยครับพี่น้องเอา อ่านี่ก็คือผลงานของอีพ่อน้องกับญาติพี่น้องซื้อซื้อนมมาสั่นว่าอ่านี่ก็คือบรรยากาศตอนนี้พี่น้อง ประมาณเกือบใกล้จะเที่ยงแล้วครับผม อันนี้ก็พิกัดอยู่ประตูระบายน้ำ อ่า อ่าเขื่อนย่างพี่น้อง อ่าอยู่บ้านคุ้ยเสือกตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะพี่น้องเด้ออ่านี่แหละครับน้ำไหลแห้งๆพี่น้องเอา เอาก็เสือเบิ่งกันทำมาหากินอีกแบบนึงละพี่น้องอ่านี่ก็คือพ่อน้องครับผม อ่านี่แหละครับเอาเบิ่งบรรยากาศเราเฮ็ดจังไดก็สิได้ปลาพี่น้อง เอามาแล้วพี่น้องมาแล้ว เอาพวกละครับ มา เอา เป็นไดเป็นไดพวกละครับพี่น้องหาปลาง่ายป่ะพี่น้องเอา อ่ามาเบิ่งอุปกรณ์ในการหาปลาของเราเด้อพี่น้องเด้อ อ่าว่าเป็นจังได เอาอันนี้ก็คือเป็นตะข่ายพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง อ่าตะข่ายเอาไว้แต่คล้ายๆกับกระซ้อนนี่ล่ะพี่น้อง อ่านี่แหละครับ หากินหมองน้ำไหลครับผม อ่าอีพ่อน้อง หากินแล้วเศร้านะครับอ่าครับญาติพี่น้องเราครับ ตอนนี้ก็มีคนมาสั่งปลาแล้วล่ะพี่น้องสองเจ้าแล้วเราว่าสั่นว่าพวกล่ะครับพี่น้องน้ำไหลแห้งบ่ครับ ปลาเต้นโด่งเด้งโด่งเด้งอยู่พวกล่ะครับ โอ้คัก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  เอาเขาก็จะมาลุ้นเล่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่าว่าเป็นจังใดอาจังว่าต่อไปวันหนึ่งเราขึ้นมาแล้วได้ปลาหนึ่งยุบว่าสั่นว่าประมาณครึ่งโลครับหนึ่งยุบ <laughs> เอาพี่น้องนี่ก็คือวิธีทำวิธีเฮ็ดอุปกรณ์ในการจับปลาของเรานะครับเด้อ อันนี้เขาเอิ้นว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน อ่าภูมิปัญญาชาวบ้านพี่น้อง อ่าเฮ็ดจังซี่ล่ะครับ อุปกรณ์ในการจับปลาของเรา เอ่อ ต่อไปเราก็สิเป็นเศรษฐีใหม่พี่น้องหาปลาได้หลายครับ อ่าแต่ละมื้อแต่ละเว้น เออ อันนี้ไปเอาสะดุ้งบ่มาเฮ็ดเฮ็ดจังไดเพื่อถักต่างหากเลยบ่ครับ
ชื่อว่าตลาดครับ
ซื้อมา
กำละมัน
อันนี้เขาเอิ้นยังไงครับเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยกระซ่อนบ่เฮ้ยไหน
เรียกว่าอย่างเหรอมุกเล็กตักปลาเอาที่โรเอ็ดที่โรเอ็ด
เขาเอิ้นว่ายังก็มุมเหล็กจับปลา
มุกเล็กตักปลา
อ๋อ อันนี้คิดคิดค้นขึ้นมาเองพี่น้อง อันนี้คือภูมิปัญญาของชาวบ้านครับผม เออก็เลยดีเลยเห็นวะ เออ อ่าคิดว่ามันสิดีก็ดีอีหลีอ่ะ เอาเนี่ยคือบรรยากาศพี่น้อง น้ำก็ไหลเออยู่ตลอดเวลาครับผม เออเบิดปีแล้วครับน้ำไหลอยู่นี่ อ่าน้ำซี่มันนี่ก็ ไหลมาจะไหลหมองพี่น้องทั้งน้ำพองก็ไหลมานี่ครับ น้ำมันก็เลยไหลตลอดปีครับ เออเอา ลงบรรยากาศโดยรอบพี่น้อง ก็ละครับ น้ำซี่ไงครับกว้าง น้ำไหลแห้งพี่น้องเอ้ยสะอ่อนครับผม ตอนนี้ก็ยังมีคนมาหาอยู่หากินอยู่ครับ อ่าแต่ว่าก็บ่หลาย อันนี้ก็ประมาณเล่าๆใบใบใบกลัวแล้วพี่น้องอ่าบ่ายโมงบ่ายสองเลยครับอ่าพี่น้มก็ลงยานนี่แหละพี่น้อง นี่แหละครับ อ๊บ บอลไปแง่ไข่มดแดงดีครับเท้าเอาป่าครับ เขาเอิ้นเท้าเอาป่าว่าซั่นว่าเอาเท้ามาแล้วพี่น้อง เอามาแล้ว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  เอา เอา เอาสาวมาแล้วพี่น้องสาวมาแล้ว ว้า จังหวะนี่เครื่องโล่พี่น้อง ง่ายๆครับหาปลา โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา ถือว่าสุดยอดเล่าล่ะครับ ตอนนี้กำลังเสียไม้ลงไปแล้วครับ ไม้มีกระซ่อนอยู่ข้างหน้าพี่น้อง เอาลงไปแล้วพี่น้อง ก็ละครับน้ำก็เลยแห้งแห้งพี่น้องเอา ได้บ่ได้บ่ได้บ่ เอาได้อยู่พี่น้องได้อยู่ได้อยู่ มา สุดยอดครับสุดยอด มาแล้วครับมาแล้ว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  โอ้หมานแล้วครับพี่น้อง เราเบิ่งป่าเป็นพี่น้องมองในป่าเต้นเราเอาอุปกรณ์ลงไปรถพี่น้อง เอามาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน อ่าว่า อ่าโดนเติบแล้วว่าสันว่า เขาก็จะเบิ่งผลงานของเราครับ นี่แหละครับพี่น้องอันนี้หาสิบโลแล้วมั้งเนี่ย อ่าได้เหยียบหาสิบโลแล้วล่ะครับ อ่าแต่ละตักเนี่ยบ่พลาดครับ มา เอาอุปกรณ์ลงไปแล้วพี่น้อง เอาเบิ่งว่าสิได้ปลาหลายซ้ำใด จังหวะนี้พี่น้อง มา เป็นตรงลงที่ละพี่น้องมองเสียวปลาเอ้า เอาขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วเอา อ่าจังหวะนี้ก็ กิโลหนึ่งพี่น้องกิโลหนึ่งพวกละครับเอามาเบิ่งฝีมือเรา จังหวะนี้ได้หลายซ้ำใด มา อ่าอันนี้ก็คือกระซ่อนพี่น้องเป็นภูมิปัญญาของอีพ่อน้องนี่ละ เอ่อเฮ็ดแรกๆว่าสิดีก็ดีดีนะพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด แต่ว่านี่เป็นจังได ผมว่าขอลงไปแล้วพี่น้อง มาบ่มาบ่มาบ่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ล็อกทางคือไร
โอ้ เอา มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว อันนี้กิโลหนึ่งพี่น้องกิโลหนึ่ง ว้า สุดยอดครับสุดยอดเอา อ่าพี่น้องเราก็ได้คือกันครับของพี่นุ่มมาสั่นว่า เอาพูดละครับ
วางเลยวางเลย
วางเลยว่าสั่นว่าวางเลยวางเลยว่าสั่น ตาสั่งก็มีพี่น้องอ่าอยากมาซื้อน้ำเหล้าก็มาคุยเอาเด้อครับราคา เออนี่แหละครับ อ่าพี่น้องกันสองคนนี่แหละครับ อ่าป้าน้องกับพี่นุ่มว่าสั่นว่าอ่ามาซอยกันพูดละครับ แบกไปกันสาวอยู่พูดละครับ แต่ละมือแต่ละเว้นก็บ่ได้สบายนี่พี่น้องถือว่างานหนักอยู่เลยครับไข่ซุมือว่าสั่นว่า อ่าพ่อน้องไข่ซุมือว่าสั่น <laughs> อ่าไข่ก็ได้เงินนะครับว่าเป็นหยัง อ้าวถือว่าสุดยอดครับผมจังหวะนี่ เอาไปแล้วครับลงแล้วลงแล้วลงแล้ว เอาเพียงใดหมานบ่ เอาพี่น้องได้จังซี่ละปลาได้จังซี่ละ เอาขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว โอ้ เอา ของพี่น้องของไอ้ของมันพี่น้มพี่น้ม จังหวะนี้ ได้เป็นกิโลพี่น้อง เอา ไปเบิ้งใกล้ๆพี่น้องไปเบิ้งใกล้ๆไปเบิ้งใกล้ๆว้าโธ่สุดยอด อ่านี่แหละครับพี่น้องหาอยู่หากินครับผู้ปัญญา อ่าชาวบ้านพี่น้อง หาหาเบิ้งยากครับผม อ่าครอบครัวเราก็เริ่มที่จะเอาปลาใส่ถุง อ่าถุงละยี่สิบห้าโล ตอนนี้ก็เตรียมส่งพ่อค้าแล้วพี่น้อง ถือว่า สองคนครับหากินสองคนครับผมมือหนึ่งเราก็เฉลี่ยกันแล้วนั่นเดือนหนึ่งได้คนละสี่หมื่นครับ เออได้คนละสี่หมื่นบาทพี่น้อง ถือว่าหาปลาหมานครับหาปลาได้ นี่แหละครับ เออเอา เอาตอนนี้พ่อน้องกับพร้อมแล้วครับเอาเสียนออกจากมือแล้วครับ หาโล่งใจแล้วว่าสั่นว่า ตอนนี้มาจ่อบังปลาแล้วพี่น้องปลาว่ามันเนี่ยพ่อว่าสั่นลอยโลว่าสั่นว่า เออจังน้อยก็จะทิมไม่ว่าสั่นว่าจะเพิ่มทิมว่าสั่น เอาปลาซะก่อนเอาปลาซะก่อนจะเพิ่มทิมไม่เอา พร้อมแล้วพี่น้องพร้อมแล้ว วังหนึ่งเสียนปักมือแล้วว่าสั่นว่าเก็บปันทนายว่าสั่น เออเอา เราจะวานในต่อพี่น้องมา เห็นไหมมาบ่ป่ามาบ่มาบ่ อ้าวมาแล้วพี่น้องมาแล้วเอา ไปแล้วครับไปกันสาวไปกันสาวไปแล้วพี่น้อง จังหวะนี้ได้ยุบหนึ่งพี่น้องยุบหนึ่งโอ้ อาจุ่มไปบ่ฮอดเครื่องนาทีพี่น้องประมาณสิบวิว่าซั่น เออปลากะโอเคได้เรื่อยๆพี่น้อง อ่าเป็นตาสะออนครับผม เออ อ่าอย่าลืมนะครับเด้อขันมักคลิปกันทำมาหากินแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามชม อ่าทั้งช่อง YouTube อ่าช่องไทยสารเฮาเด้อบ่เด้อพี่น้องเด้อหรือบ่กระทั่งแฟนเพจ Facebook ช่องไทยสารเฮาคือกันละพี่น้อง นี่แหละครับ อ่าขันมักคลิปนี้ก็เริ่มกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ลุงโบดน้ำเลยนะครับเด้อ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจครับทีมงานช่องไทยสารเฮาทุกคนนะพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็ลุงโบก็สิได้ขอโตก่อนครับ อ่าไปเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอา เบิ่งจังหวะนี้จังหวะสุดท้ายของอีพ่อน้อง เออตอนนี้เราย่างไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ เออเอาแล้วย่างอ้อมไปกันสาวพี่น้อง เออบ่ไหวแล้วพี่น้องบ่ไหวแล้วว่าซั่นว่าเมียแล้วว่าซั่น เอาจังจังหวะสุดท้ายบ่ได้เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็คือเราสิเตรียมปลาไว้จะขายครับผม เอาถุงละจักโล เอามาเบิ่งกันพี่น้องอ่าเราใส่ถุงขาวๆสิล่ะพี่น้อง เอา จักโลจักโลสิบห้าโลบ่ ถุงละสิบห้าโลพี่น้อง โลละสิบห้าบาทเราขาย เออสิบห้าโล แต่สั่งจะเป็นไงเอาไหมเอาไหมเอาไหม เท่าไรแม่
สี่โล
สิบสี่โลเอออย่าว่าสิบห้าเถอะ
ได้ยินเสียง
ปันได้หน่อย แต่แน่มันนอนสิบห้าโลนะแม่เด้อ
เขาเจอมาแม่นหรอก
เออเอา
ว่า
เอา
เออ
สิบห้าโลพี่น้องสิบห้าโลถุงนี่สิบห้าครับ อ่านี่คือปลาน้ำซี่พี่น้องปลาน้ำซี่ครับผม เออนี่แหละครับหาอยู่หากิน ปลาน้ำซี่ เออถุงละสิบห้าโลอันนี้ได้เท่าไรจักกิโล สิบโล เอาหาไปใส่รอดหายจักหน่อย เอาเบิ่งจากวัดสุดท้ายพี่น้องมาแล้วพ่อหนองมาแล้วพ่อหนองมาแล้ว มา เบิ่งจากวัดสุดท้ายของเราครับ สุดท้ายของคลิปนี้นะพี่น้องเด้อ เอา เห็นไหนมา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 จังหวัดสุดท้าย บ่มาว่าสั่นพี่น้องเอ้ยเป็นแต่เสียดายแห้งแต่วันนี้ เอาบ่มากก็ติดจังน้อยอยู่ครับ เออแล้วก็พยายามเต็มที่แล้วพี่น้อง เออเอาไม่กันสาวไปแล้วพี่น้อง บักหนักนึงเหมือนได้ไม่กันสาวพี่น้อง เออเอา อ่าทั้ง อ่าครอบครัวแล้วก็เริ่มสั่งปลาขายแล้วครับถุงละสิบห้าโลโลละสิบห้าบาทพี่น้อง จังซี่แหละครับปลาน้ำซี่ อ่าปลาตัวงามตัวสวยปลาข้าวซอย อาจสิมีปลาหมูป่นมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผมสวยๆโอ้ยสวัสดีพี่น้องเอ้ยเอา ขอบคุณครับที่ติดตามชม